พอน
มาดูนะพ่อนะพ่อ
ยิ้มหน่อย เอ้ยมาตลาดไทย ฟังดนตรีสดด้วย ระวังขาลูกด้วย เร็ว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  ยิ้มพ่อหน่อยเร็ว
ความอยากจะเดินจะความไม่ใส่รองเท้าเนาะ
เอ่อคนเยอะไหมครับ มาดนตรีสดครับผม
มองอยู่มองอยู่มอง
ตลาดโรงเกลือครับผม มากับครอบครัวครับผม ลูกชายครับ ตลาดโรงเกลือครับ
ไปไหน
อ่าเร็ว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  ไหนยืนดิยืนดิ ยืนหน่อยเร็ว เออแค่นี้แหละครับนะบ๊ายบายกันบ๊ายบาย เร็วเร็วบ๊ายบายพ่อเร็วเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
ทุกครับแล้วบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกครับกันเร็ว
ไปไปไป
เร็วเร็ว